9 กลโกงของเอเจนซี่ที่นำสินค้าจากจีนเข้ามาขาย หรือนำสินค้าจากจีนนะครับ เข้ามา ขายให้กับประเทศไทยนะครับ หรือขายให้กับบ้านเรา 9 กลโกงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับ นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้มาสู่คอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ บทความนี้เป็นบทความที่ ถึงผมเองนะครับ ประสบการณ์ของผมเองนะครับ ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ชอบซื้อนะครับ สินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายนะครับ และผมก็เคยทำนะครับ ในระยะแรกๆนะครับ และก็เกิดปัญหามากมายมหาศาลนะครับ และผมคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้ต้องการที่จะ พาดพิงถึงพี่น้องคนไหนนะครับ ถ้าเกิดพาดพิงไป ผมก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ แต่ผม มีวัตถุประสงค์นะครับสำหรับคลิปนี้คือต้องการที่จะ ให้พี่น้องนะครับที่เป็นคนขายอย่างผมนะ แล้วเป็นคนรับซื้อเป็นคน เป็นพ่อค้า ขาส่งนะครับ แล้วขาปลีก คิดว่า น่าจะ ระวังนะครับ กับกลโกงในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากในโควิดนะครับ สภาวะโควิดทำให้การเติบโตของออนไลน์เนี่ยสูงนะครับมากนะครับ ขายของเนี่ย คนมากมายนะครับ เข้ามาขายออนไลน์กันเยอะนะครับ แล้วก็มีผู้ค้าหน้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาขายและต้องการหาประสบการณ์นะครับ ในการขายของ และก็ต้องการที่จะขยายร้านนะครับ พยายามที่จะให้ร้านของตัวเองเนี่ยเป็นทั้งร้านส่งนะครับ แล้วก็ร้านปลีก จากประสบการณ์ของผมนะครับ คิดว่า9กลโกงเนี้ย เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ พี่น้องที่ รับตัวแทนนะครับจากเอเจนซี่นะครับ เอาของจีนเข้ามาขายนะครับ หวังว่าจะเป็น คลิปที่เกิดประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับ ที่รับฟังชม รับชมนะครับในคลิปนี้นะครับ9กลโกงมีอะไรบ้างนะครับ1คือยืมสินค้าก่อนนะ เดี๋ยวคืนให้นะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ในข้อนี้คือยืมสินค้าก่อนเดี๋ยวคืนให้นะครับ ก็เคยเกิดนะครับกับ ในช่วงของโควิดเนี่ยแหละนะครับ คือหน้ากากนะครับ เพื่อนของผมนะครับ สั่งหน้ากากนะครับ มาจากประเทศจีนนะครับ ก่อนเกิดโควิดแล้วล่ะนะครับ แต่ประเทศจีนมันเกิดก่อนนะครับ แล้วก็ ประเทศจีนตอนนั้นก็ยังมีหน้ากากอยู่นะครับ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้ พอสั่งเข้ามานะครับ ทาง เอเจนซี่ในประเทศไทยนะครับ มั่นหมายนะครับแล้วก็มีจุดประสงค์นะครับที่จะเอาหน้ากากเนี่ยไปขายต่อเพราะจังหวะมันพอดีแล้วก็ไปโกหกนะครับกับ คนที่รับของมาขายนะครับว่า เรืออับปางบ้าง หรือว่า สินค้าสูญหายบ้างนะครับ หรือว่า ตู้คอนเทนเนอร์นะครับมีปัญหานะครับหล่นลงน้ำบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะครับและ ผมเชื่อว่าหลายคนโดนนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับฉะนั้นวิธีแก้ไขคือต้องหาเอเจนซี่นะครับที่ มีความน่าเชื่อถือรับรองได้นะครับมีความชำนาญนะครับมีตัวตนชัดเจนนะครับ และก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับที่จะ ไม่เอาของของคนที่สั่ง หรือซื้อของจากเว็บไปขายนะครับ เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะหน้ากากนะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับ และทำให้เอเจนซี่ คนขายนะครับสูญเสียโอกาสนะครับแทนที่เขาจะได้โอกาสตัวเองกับช่วงชิงโอกาสของเขาไปนะครับในส่วนที่2นะครับโกงน้ำหนักหรือขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับ คิวนะครับเป็นหน่วยย่อของกิโลนะครับที่ใช้ในประเทศจีนนะครับสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเราสั่งนะครับมา 7,000 ค่าส่งนะครับคิวละ 7,000 บาทนะครับผลปรากฏว่า ค่าส่งเนี่ยมันเกินมา 0.02 คิวนะครับทำให้ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้น140 บาทอันนี้ก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับที่เกิดขึ้น ผม แบ่งก่อนนะครับว่า เคสแรกนะ เกิดขึ้นนะครับคือเอเจนซี่โกงเองนะครับ โดยเฉพาะเอเจนซี่ไทยนะครับที่โกงน้ำหนักนะครับคือหลอกกับ คนที่รับซื้อของนะครับว่าเป็นอีกน้ำหนักหนึ่งก็มีนะครับและผมก็เคยซื้อนะครับแว่นตาไอรอนแมนนะครับหรือโทนี่สตาร์คที่ใส่นะครับเป็นแว่นตากันแดดนะแล้วก็สั่งมานะครับผลปรากฏว่าสั่งมา2เจ้านะครับราคาส่งเท่ากันราคา ต่อ แว่นตาต่อชิ้นเท่ากันนะครับ และ ผลปรากฏว่าพอเข้ามาในประเทศไทยนะครับ อันแรกนะครับมาจากบริษัท A นะครับผมก็สั่งมา ผลปรากฏว่าค่าส่งเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 300-400 บาทเองนะครับประมาณ300 บาทและอันที่2นะครับ ผมก็ดูนะ น้ำหนักมากกว่าอันแรกนะครับ น้ำหนักมากกว่าอันแรกโดยที่ ไอ เนื้อของ ไอพัสดุนะครับหรือที่ห่อพัสดุใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่อันที่สองนะครับกับมีน้ำหนักที่แพงกว่ามีค่าบริการที่แพงกว่าถึง400บาทนะครับ เคยเกิดขึ้นอย่างนี้กับผมเคยสั่งของที่มาจากจีนนะครับและผมเชื่อว่า ตัวแทนไทยเป็นคนที่สร้างปัญหานะครับผมก็โทรไปหาตัวแทนไทยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนผมขี้เกียจตามนะครับยอมเสีย400ไปก็ได้นะครับ และมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ การจะส่งมานะครับมันต้องมีเอกสารนะครับ และเราต้องขอตรวจเอกสารนะครับจากทั้งไทยจากทั้งจีน ดูว่าน้ำหนักและราคาใกล้เคียงกับที่ระบุในเว็บไซต์หรือไม่นะครับเป็นวิธีที่ช่วยเราได้ค่อนข้างมากเลยนะครับที่จะสามารถที่จะ ตรวจสอบนะครับ ความเป็นจริงนะครับ และบางครั้งเนี่ย พอเวลาเราสั่งนะครับบางครั้งก็ไม่ได้เป็นความผิดของเอเจนซี่ก็มีนะครับในส่วนนี้ นะครับเนื่องจากไอ้ วัสดุนะครับหรือว่า สิ่งไอ้ ที่ห่อพัสดุนะครับมัน ขนมาพร้อมกับสิ่งของอันอื่นนะครับแล้วมีการกดทับนะครับทำให้เนื้อ ไอ้ที่ห่อพัสดุอาจจะเป็นไม้นะครับหรือกล่องกระดาษข้างนอกเนี่ยแตกหักนะครับแต่ข้างในไม่แตกหักนะครับอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ น้ำหนักบางทีนะครับมันผิดเพี้ยนไปก็มีกลโกงอันที่3นะครับคือ เรื่องของโกงค่าบริการนะครับหรืออัพค่าบริการเพิ่มขึ้นนะครับจากเงื่อนไขที่ตกลงกัน นะครับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับผมนะครับผมชอบสินค้าที่มันมีลิขสิทธิ์นะครับเราก็สั่งเข้ามานะครับจากจีนนะครับผลปรากฏว่า ไอตอน ของเข้ามาอยู่ในไทยเขาบอกยังไงนะครับบอกว่าของตอนนี้อยู่ในศุลกากรนะครับ โดนติดค่าลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้เขาไปไถ่มาแล้วนะครับคือไปเอามาแล้วจากศุลกากรแต่ว่าต้องเสียค่าลิขสิทธิ์เพิ่มนะครับ ผมเคยโดนนะครับอ้วกเลยนะครับค่าลิขสิทธิ์บางที ผมต้องเสีย ไอ้ค่าลิขสิทธิ์มากกว่าสินค้าธรรมดาเป็น 2-3 เท่านะครับแล้ววิธีแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ คือต้องหาเนี่ย มืออาชีพนะครับเข้ามาช่วยดูแลนะครับและต้องมีตัวตนด้วยนะครับต้องมีตัวตนนะครับ เพื่อจะ เราจะไว้ใจและติดตามได้นะครับ 4นะครับคือ แอบ จิกของนะครับออกจากแพ็กเกจ นะครับเราสั่ง10ชิ้นนะครับผลปรากฏว่าเอาออกไปชิ้นหนึ่งนะครับ และพอส่งมาให้กับผู้ขายนะครับบอกว่า สินค้ามันหายไปนะครับหรือมันหาไม่เจอมันสูญหาย ฉะนั้น เราให้มาได้แค่นี้นะครับและติดตามไปก็ไม่คุ้มนะครับเนื่องจากมันหายไปแค่ชิ้นหนึ่งอะนะครับ และไอ้ที่หายไปชิ้นหนึ่งนะครับเราก็ติดตามไม่ได้นะครับจะให้ทางนู้น นะครับส่งมาให้เราอีกชิ้นหนึ่งก็ต้องเสียค่าบริการมากติดตามไม่ได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือวิดีโอนะครับเป็นวิธีแก้ไขคือต้องให้เอเจนซี่ฝั่ง ผู้ขายนะครับ ผู้ขายฝั่งนู้นนะครับถ่ายรูปวิดีโอมานะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับถ่ายรูปวิดีโอมาตอนเวลาแพ็คของว่าแพ็คเท่าไหร่หรือว่ามีสินค้ากี่ชิ้นนะครับรวมถึงพอมาในประเทศไทยให้เขาถ่ายกล่องตัวที่เป็นพัสดุด้วยนะครับที่ มีรายละเอียดอย่างไรนะครับแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากที่ส่งมาจากประเทศจีนอย่างไรนะครับเพราะบางทีเนี่ย มีการแกะกล่องนะครับเพื่อเอาสินค้าออกไปขายก็มีนะครับดังนั้นวิธีแก้ไขคือต้องใช้วิดีโอนะครับในการตรวจสอบ ของเหล่านี้นะครับ ให้ดีนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เราด้วยนะครับ ในส่วนที่5นะครับกลโกงอันที่5คือโกงคิวกับกิโลนะครับคือพอเวลาซื้อนะครับก็จะมีการสลับข้อมูลกันนะครับบางทีเรากดคิวมันคิดกิโลให้บางทีเรากดกิโลมันคิดคิวให้นะครับแล้วก็บางทีเนี่ย มันอัพค่ากิโลให้ต่ำนะครับ ให้ต่ำเราไปกดค่ากิโลนะครับผลปรากฏว่ามันอัพอีก20 บาทนะครับใส่คิวค่าคิวมาแทนนะครับดังนั้นวิธีแก้ปัญหาคือเราต้อง คำนวณค่ากิโลกับค่าคิวนะครับคือวัดใจเลยนะครับสมมุติสั่งมาร้านนี้นะครับสั่งมาทั้งสองมาตรฐานเลยทั้งคิวทั้งกิโลนะครับและดูว่า ราคามันแตกต่างกันไหมนะครับก็ถ้าเกิดทำน้ำหนักให้เท่ากันถ้าไม่เท่ากันนะครับถือว่าโกงนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคือ สั่งคิวมาอย่างเดียวหรือสั่งกิโลมาอย่างเดียวนะครับสั่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายครั้งเราก็จะตรวจสอบว่าเราสั่งมาจำนวนเท่านี้ค่าคิวกับค่าคิวแต่ละครั้งนะครับ มีค่าบริการนะครับหรือค่าขนส่งเท่ากันหรือไม่นะครับก็เป็นอีกวิธีที่สามารถแก้ไขได้นะครับส่วนที่6คือโกงการแลกเงินนะครับ เป็นบ่อยนะครับคือว่าถ้าเกิดไม่มีตัวกลางเนี่ยไปซื้อ สินค้าฝั่งจากจีนเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า บางทีนะพอเวลาซื้อของไปนะครับเขาใช้เหตุผลว่าขอไปแลกเงินหยวนก่อนนะครับแล้วบางทีร้านค้ามีปัญหานะครับหมุนเงินไม่ทันนะครับก็เอาเงินลูกค้าเนี่ยไปใช้นะครับ พอไม่สามารถที่จะคืนเงินคืนสินค้าให้กับลูกค้าได้นะครับก็ชิ่งหนีเลยนะครับดังนั้นสิ่งวิธีที่แก้ไขสิ่งนี้นะครับก็คือว่าเราต้องหาตัวแทนนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์ม ที่ใช้นะครับอย่างเช่นที่ผมเคยใช้อย่าง We Can Buy นะครับก็จะมีตัวแทนนะครับที่ รองรับโดยบริษัทนะครับให้เราโอนเงินเข้าไปในบัญชีเขาก่อนนะครับและให้เขาซื้อ ไอเว็บไซต์กับบริษัทเขาเป็นตัวแทนสั่งซื้อจากประเทศจีนนะครับแล้วเขาจะจัดการ เงินหยวนเองนะครับเราก็ แลกเปลี่ยนกับบาทไทยเองโดยที่เราไม่ต้องไปดีลกับ พ่อค้าต้นทางนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียนะครับคือว่าถ้าเกิดดีลจากคนกลางนะครับก็จะมีค่า rate ค่าบริการเพิ่มขึ้นนะครับแต่ค่าบริการเพิ่มขึ้นบางทีก็คุ้มนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายนะครับแล้วก็ตกลงกับ ผู้ค้าฝั่งนู้นได้ง่ายเนื่องจากผู้ค้าเป็นคนจีนนะครับแล้วก็ภาษา จีนบางทีเราไม่ได้ดีเท่ากับคนที่ใช้ภาษา พวกนี้นะครับเป็นภาษากลางนะครับหรือแบบเป็นภาษาธุรกิจนะครับดังนั้นคนจีนก็จะรู้นะครับบางคนไม่ได้สัตย์ซื่อกับลูกค้าก็จะโกงลูกค้าก็มีนะครับ ในส่วนที่7คือเรียกค่าไถ่นะครับที่ผมบอกนะครับในข้อแรกนะครับคือว่า บางทีนะของมาถึงประเทศไทยแล้วแต่อ้างว่ามีค่าลิขสิทธิ์มีค่า โกดังสินค้าไอ้ตู้สินค้าคอนเทนเนอร์โดนยึดนะครับโดนภาครัฐยึดนะครับเราก็ต้อง เอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับหลักหมื่นเลยนะครับไปไถ่สินค้าตัวนั้นออกมาโดยบางครั้งเนี่ยไอ้สินค้าตัวนี้นะครับอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่โกดังของเอเจนซี่ในประเทศไทยแล้วนะครับ ฉะนั้นวิธีแก้ไขเหมือนกันนะครับเราต้องหา partner ดีๆนะครับไว้ใจได้มีตัวตนนะครับบริษัทต้องใหญ่พอสมควรนะครับอย่าไปใช้บริษัทเล็กๆนะครับมีรีวิวจากผู้ขายนะครับผู้ใช้บริการนะครับ ต้องใหญ่นะครับถ้าเล็กๆนะครับเราไปจ่ายเงินให้ร้อยให้ หลักพันหลักหมื่นมีสิทธิ์โดนโกงได้ทั้งนั้นนะครับ ในส่วนที่8นะครับคือโกงค่าสมาชิกนะครับคือ ไปทำเว็บไซต์อันนึงมานะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันทำเว็บไซต์ราคาถูกนะครับบอกให้สมัคร ค่าสมาชิกจากเขานะครับแล้ว เขาเนี่ยจะเป็นตัวแทนให้นะครับพอ บางเว็บไซต์นะครับ เราต้องดูนะครับ ว่า ค่าบริการนะครับของแต่ละเว็บไซต์เท่าไหร่นะครับเราต้องดูมาตรฐานนะครับ จากตัวแทนที่มีบริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะครับว่าค่าบริการเท่าไหร่ ถ้า บางที ไอ้ร้านเล็กๆนะครับหรือว่าตัวแทนเล็กๆบริษัทเล็กๆมีค่าบริการที่แพงเกินไปนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยผิดปกติเราต้องสังเกตแล้วว่าอันนี้อาจจะเป็นบริษัทเถื่อนนะครับที่แกล้งทำเว็บไซต์นะครับเพื่อจะ ขโมยเงินของลูกค้าไปนะครับหรือค่าสมาชิกหรือค่าเอเจนซี่ไปนะครับแล้ว พอเราตามนะครับให้ตำรวจตามก็ปิดบริษัทนี้ข้ามประเทศไปนะครับสิ่งที่แก้นะครับก็ไม่ยากนะครับต้องหา บริษัทที่ใหญ่นะครับและ เราต้องตรวจสอบนะครับ หลายเอเจนซี่นะครับหลายบริษัทว่า ค่าสมัครนะครับสมาชิกเท่าไหร่ค่าบริการเท่าไหร่มีเรทเท่าไหร่นะครับเป็นวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนที่9นะครับคือโกงความเร็วนะครับบริษัทเล็กๆเนี่ย นะครับ ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับจะซุยไว้ก่อนหรือขี้โม้ไว้ก่อนนะครับจะบอกว่าอันนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับคือ จะบอกกับข้อมูลนะครับว่า เขาสามารถที่จะรับสินค้ามาได้รวดเร็วกว่าบริษัทใหญ่นะครับรวดเร็วกว่าอย่างเช่น บอกว่าสามารถคือในเว็บไซต์เขียนว่า3วันก็ได้รับของแล้วนะครับผลปรากฏว่าข้อมูลไม่ได้เป็นความจริง ขนาดนั้นนะครับบางทีก็ใช้1สัปดาห์เลยหรือว่า7 6 วัน 7 วันเลยนะครับเพราะว่าบางทีนะ บอกว่า3วันนะครับวันที่3ยังอยู่ที่ท่าเรือในประเทศไทยนะครับหรือไม่ก็ อยู่ที่ รถนะครับขนส่งนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับหรือบางทีก็ถึงโกดังแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ส่ง คือเรื่องนี้นะครับต้องดูนะครับว่า เอเจนซี่นะครับที่มีบริษัทใหญ่ๆนะครับอย่าง We Can Buy เนี่ยมีเรทเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ดูระยะเวลานะครับความเป็นไปได้นะครับอย่าโลภนะครับอย่าคิดว่า เราหาบริการได้ดีที่สุดจากบริษัทที่เล็กที่สุดหรือว่า บริษัทที่ ไม่มีชื่อเสียงนะครับไม่มีโนเนมนะครับหรือว่าไม่มีรีวิวนะครับ ดังนั้นเราต้องดูให้ดีนะครับว่า เขาโฆษณาเกินความจริงหรือชวนเชื่อเราให้เราเข้ามาสมัครในเอเจนซี่เขาหรือเปล่านะครับและก็ ทำให้เราสูญเสีย promise นะครับกับลูกค้าหรือสัญญากับลูกค้าว่าสินค้าจะมาถึงภายในกี่วัน ผมเนี่ย ส่วนตัวโดนบ่อยนะครับรับของมาจากต่างประเทศแล้วปัญหามากที่สุดเลยในช่วงโควิดนะครับคือ ขนส่งนะครับทางอากาศไม่มีนะครับมาได้แต่ทางเรือนะครับและทางโน้นนะครับตัวแทนจากทางประเทศจีนหรือคนขายทางประเทศจีนก็บอกว่า ทางเรือเนี่ยส่งมาได้ 14-15 วันนะครับ 14-15 วันถึง 20 วันนะครับผลปรากฏว่าพอมาจริงๆเราสัญญากับลูกค้าว่าไปถึง 14 ถึง 20 วันนะครับ แต่ว่าพอมาถึงนะครับกลับกลายเป็นว่า ไอ้สินค้าตัวนี้นะครับ มันใช้เวลาถึง 30 วันนะครับยืดเวลาออกไปอีกนะครับเนื่องจากขนส่งมาทางเรือผมก็ตาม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 นะครับพอเวลาผมก็โทรไปนะครับผมก็ร้อนใจเพราะลูกค้าทวงของแล้วนะครับพอผมโทรไปก็ใช้ข้ออ้างนู้นข้ออ้างนี้บอกว่าเป็น ใช้เรือขนส่งมันช้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้ใช้เรือขนส่งมันก็บอกเวลา ในเว็บไซต์อยู่แล้วว่ากี่วันกี่วันนะครับถ้าแบบนี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยๆอย่าไปใช้นะครับอย่าไปใช้บริการนะครับหาเอเจนซี่ดีๆหาเอเจนซี่ที่ไว้ใจได้นะครับบอกวันไหนวันนั้นถ้าช้าคือช้านะครับถ้าเร็วคือเป็นผลประโยชน์กับพี่น้องไป อย่าโลภนะครับอย่าโลภนะครับอย่าหาโอกาสนะครับง่ายๆนะครับคิดง่ายๆนะครับต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนนะครับทั้งหมด9อย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นการโกงน้ำหนักการ เรียกค่าไถ่นะครับการโกง เงินนะครับค่าสมัครโกงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเงินแลกเปลี่ยนอ้างว่าใช้เวลานะครับหรือเหตุผลนานับประการนะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นผลประโยชน์กับเรานะครับแล้วผลประโยชน์กับผู้ขายนะครับส่งนะครับผู้ขายปลีกนะครับหรือว่าคนที่รับของจากประเทศจีนไปขายนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมหวังว่าคนที่ได้รับฟังนะครับจะเข้าใจนะครับว่า กลโกงเหล่านี้นะครับมีทั้งหมด9อย่างจริงๆน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะครับก็ ขอให้พี่น้องระวังกันนะครับเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะครับและผมคิดว่า ออนไลน์นะครับหรือการขนส่งนะครับ อะไรก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวดเร็วนะครับและก็ ยุคของออนไลน์ที่ออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากในชีวิตนะครับและก็ผมหวังว่าไอ้ธุรกิจพวกนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสสำหรับผู้ขายนะครับที่จะขายของออนไลน์นะครับจะเป็นมือใหม่หรือว่าขายของออนไลน์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วตัดสินใจที่จะเอาของของจีนเข้ามาขายนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับจากข้อมูลตรงนี้ที่ผมให้นะครับทั้งหมด9อย่างด้วยกันเพื่อ ป้องกันการ สูญเสียรายได้นะครับแล้วก็เงินทองนะครับไปหาเอเจนซี่ที่ดีนะครับหรือว่าถ้า ยังหาเอเจนซี่ที่ไหนไม่ได้นะครับผมจะ รับรองให้นะครับว่าที่ไหนดีนะครับก็ฝากนะครับที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าขอให้ผมติดต่อกลับไปนะครับรวมถึงอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับและก็กดกระดิ่งนะครับเพราะเราจะอัปเดตคลิปกันในทุกๆสัปดาห์นะครับเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ และข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับก็ฝากกดถูกใจในการสุดท้ายด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ